เทงกับหนุ่ยมาคุยกันฉันเพื่อนจี เทงกับหนุ่ยคุยกันฉันเพื่อนจีเทงคนดียิงดู เทงนายิงอยู่ล้อ เสียงดีมึง พอได้กินแกงเคยปีแดงกาญจนานุปัก เสียงชัดเจนเลย แต่ได้ก้าวว่าไม่ใช่ปีแดงกาญจนานุปักเป็นคนเออแกงเป็นคนตั้ม เสียงว่าแม่ครัวเราไม่ใช่คนอื่นคนไกล <laughs> อยู่กันที่นี้แหละปีสู้เมียปีเตื้องแก้วสิริดูเรื่องว่า เสียงมึงใช้ได้เลยบ่ได้กินแกงเคยเจ้าสู้พวกเบาเตือง คุณก้องเตงนะเป็นนายกอบต เตงโยล้อจริงนะ ล้อไม่บรรยะบรรยังว้า เล่กลางกลางเตงอยู่เหมือนดารา เล่กลางหน้าเตงอยู่เหมือนพระเอกในหนังรังว้า พอเล่ใจเล่กว่าน่ารักจัง พอเล่ใจกว่าน่าลังเปลือเตงโยมันนกงังตีปลายใจโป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  เหยียดแม่กูจัดได้ลงไปอยู่ป่าบนพี่เจ้าเคยอนุพักษ์ เออ โควิดสิบเก้าระบาดนักนั่งไหวได้แสดงหมดการถหมดค่าเดินทางนี่ไม่ใช่ก็การาดเพิ่มแต่บอกให้รู้ความลำบากเกินไหวได้แสดงคืนนี้ปล้ำกันตัวนวลกลัวเจ้าภาพจิตจะต้องหยุดเยื้อ อืม นูกินเล่รับนั่งจนว่านูควันตึงไหนนั่งกับควันตึงตายหยดทองเลวนู มันกินเล่นี่ดีนะว่าเกกับกูหยาดหยาดสักวันตึงกูสักเกอย่างเจ้ากูอย่างเบาอย่างไม่ได้กล้ากับพี่เจ้าก้อย เบ้ยไม่ต้องตัดกันแล้วอุดมอนุภาคเออ นูคนมาหนังกันไล่คนมึงเลยนูคนอ่านประเทศกัมพูชายังเอาซ่ามาเล่ ไม่เข้าใจกับว่าร้อยมาเล่ลีลังนะนั่งตะเกบ้าก็เพื่อว่านูจะจักอยู่ คนอยู่กันไล่คนมึงนายกับกลอนโยกูเนี่ยไรมันนอกห่างที่ปลายซอยมึงต้องกลับไม่กลอนมึงงัด กับว่าเพื่อเล่ใจเล่กว่าเล่นาลังเตงอยู่ล้อเหมือนโซ่ต่อวังเอินที่เฮมนาน พอได้เลยขึ้นมาหมดมั่งบนโรงนั่งเป็นก้องควันวันปีใหม่ เคยหายโซ่ต่อเฮม เออโซ่ต่อวังเงินที่เฮม ไม่ใช่โซ่ต่อเฮมเออ กูจอบแต่ว่าโซ่ต่อวัง เงินที่เฮม ซอยอ้อ มึงคิดเล่นั่น ปักผัวพี่น้องเรา ก้อยพี่เจ้าก้อย กูดมอนุปักกูชอบแก แกเป็นคนนกแกเป็นคนแกแต่ว่าไม่เกลียด มึงเล่หกสิบตนตนนะว่าหน้าตาอย่างโอ้เล่เล่ห้าสิบตนตนเลยแกรู้จักโยม แกนั่งเล่นกับกูแต่ว่า แกว่าชีวิตผมนายอุดมอนุปัก ชีวิตนี้ก็มีข้าวกินมีเป็นดินอยู่มีรูแยงมีแรงดันตะวันพ่อ ก็ว่าพี่เจ้าก็อุดมอนุปัก แต่นายดูโซ่ต่อวัง เอินที่เอ็มซอยมีแรงดันแต่มาไม่รู้แย่งนี่ เห็นใจตะนอง ปีวังแก่แล้ว น้องเออน้องแก้วแก่แล้วตั้งห้าสิบวา ตาสิวะ อย่างห้าเบียไปได้ ถึงที่นี่มึงเล่ว่าเราอีได้นุกได้มีความเบิกบานใจหรือถึง นาคอนโคนอบเราตั้งแต่ม่อมปอตตะเตบม่อมแม่ปินปากา ได้ตู้คนรายหลบลงประชนกูท้ามึงตีแทงว่าเคยมั่งแก่ใบใจไม่มี ประชาชนโศกเศร้าเสียใจกันไปตัว อ่านเรื่องเรื่องต่างๆงดหมดเพื่อไว้ตุกม่อมปอม่อมแม่ แต่ด้วยเจ้าปอยังหญิงควายใจเด็ดรักดัตตายาต พระองค์เดียวก็ม่อมพ่อม่อมแม่ พระองค์ทรงถูกประใจมา ในการจุนเตี้ย ม่อมพ่อตตะเทพม่อมแม่ปากา ให้มึงจ้องคนกูเจอมาคนไร เราเจอปรือก็ไม่รู้ ว่าเคยลบปรงประจนม่อมพ่อม่อมแม่ เพราะคนร้ายมาละตุ่มลักต้านน้อยไว้สักอีเดียวเลย มันคืออะไร กาดีกามีลำโดยเปรมใจกันนะจูดนูติดร่างแล้ว เพราะหลักต้านชัดเจนคือจากเสื้อดำจากอีเกงและเกยกว่านั่นคือหลักต้านชัดเจน แต่คนลอบปลงประชนม่อพอจะจะเสือม่อแม่ปินปากกาไม่มีหลักต้านเลย เลยไม่รู้ว่าก้อยลอบปลงประชนม่อพอม่อแม่นี่เรามีเวลามาเยี่ยมโลกเยี่ยมเมีย เราจากไปไล่ปีลบมาบ้านมึงเลยสภาพเหมือนเดิมเลยบ้านเรา เหมือนเดิมเลยไม่พัฒนาไร และเจอหมู่บ้านก็ไม่น่าอยู่กันแล้ว บ้านเราเจอบ้านไรก็เต็ง บ้านอย่างลมเออไม่รู้ก็มันตั้งเจอบ้านนี้ ซอยเจอหมู่บ้านไม่น่าอยู่ อย่างลม บ้านผัวเนื้อมึงเลยเจอหมู่บ้านน่าอยู่น่าใจ บางสวรรค์ กวนมีใจ โกเทวดา นี่แค่นี้ก็พอใจได้อะไรห่านเป็ด แต่บ้านเราย่างลม ซอยไม่ดีนี่ก็ลม อันมือกีตาร์กับ มือเบสเกือบมาไม่ทัน ซอยแกก็นี่ปันรถลมกว้างดล ดีว่าก็เคลียร์พื้นที่ได้ เลยได้มาอันนั้นรถลมสร้างความเสียหาย เศรษฐกิจย่ำแย่ ยางราคาตกต่ำบ้านเมืองไม่ปกติโควิดสิบเก้ามาเจ๊แกเพี้ยไว้แล้วไม่ได้ส่งเอาเจ๊ลม มีปลาตึงกัดก้าก็มี นี่ไม่เกี่ยวกับดีแกปีกับน้องยิ่งในป่ายางแกก็นี่ปันนะ อันนั้นไม่ใช่เรื่องเจ เพราะฉะนั้นไม่ดีนี่เตงก็ลมแต่กลัวยังมั่งและลมแล้วดีไอ้ไรไปโตงไอ้เปรตนี่ กูตีได้ปรัดเยอะจริง แต่หันไปก้างเมียกูนี่เตงนี่คนใจเราท่านนินตาเมียนี่ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นสุภาพบุรุษ แต่กูจะไม่แรงมั่งถึงออกแตกตาย ซอยอ๋อจะเล่นหรืออีนู่นหนาวเมียกูแล้วไม่มีเต็ด เออก็เดี๋ยวกูไปวัดอุณหภูมิ มึงไปวัดกับก้อยอ๋อจ้อมอนิดโอ้ กูก้าวเข็มมันจากง้อมไม่เต็งโอ้หอมอะไรล้านนิด จริงแต่ว่าอุ่นมันแหละซอยทรมานใจอุ่นเลื่อมสักนิด อันแหละเอกรักนักหน้าแล้วก็นิดก็ อ้อมมึงก็ได้หอจ้อมอแค่นี้ อ้อมจริงเห็นไหมอ้อมมันดินปืนพ่วมเลยเอามึงอย่าเล่นมัน เรามันมายกโลกันไม่ใจมาเพื่อจูเช้า แต่อันมาแล่เมียกูอีนู่นหนาวไอ้เตงโอ้อย่าได้ก้าวแก่ ซอยอ่ะจ้าบมันแรงกวัก อันปีแดงเมียเจ้าก้อยนั่งคุยกับกูนี่นั่นโอ้อายุกันนั้นนั้นมึงอะไรยังอ้อม ปีแดงโอ้ไม่เราแก่ใจไร เอ็มเววะ กิบกว่ารินก็ไม่เรายังอ้อมเลยรุ่นนั้นรักษาเนื้อรักษาตัวดี นั่นแหละแกเจ้าก้อยเวียนมันก้อยอดซ่านไม่ไปไหนไปไหน ไอ้หนุ่ยเล่งยันไปกวนปาบเลยก้อยอดซ่านไม่ไปไหนจริง เมียเราไอ้ไรแบบน้ำไม่เคยหาพุทธ อีนู่นหนาวเมียมึงเอองาบจักเตียนัวเดินกามคลองผ่านฮักตัวได้งาบดู และทราบอย่าได้ก้าวเกยนู่นหนาวเมียกู ใส่ก็ได้ทราบแล้วไม่ทราบเรื่องนางก็ไม่อาบ แป้งก็ไม่ทาผมก็ไม่วีก็ไม่ล้าง ไอ้เรื่อยเหลาไหลไอ้นั่นนั่นนะ เอ็นซ่องทีอ๋อทีเดียวบัตตี้เจ้าเจ้าฮันเป็ด แต่ว่าว่างนี้ยังจัวขึ้นกลั้นแล้ว ซอยอ้อ พอดีปักผัวพี่น้องกู เออแกมาบอกกาตา ก้อยหน้าใบอันเป็ด อดีตมือตับไล่นั่งเกิน หน้าใบอันเป็ดนี่ไม่ความว่าไปตีตับมานั่งเลยนั่งอันตายโองชาติ เมื่อกี้แหละ ที่ไอ้นั่งใจยันแต่ลงลูกตุงใจยันแต่ลูกตุงตายปน ที่ป้ามีหน้าเจ้าพระที่มานั้นตาย พอนั่งใจยันตะลงสงตาย <laughs> มาตีตับไอ้กับนั่งเย็ดหน่อยโซ่กันหน่อย นั่งเย็ดหน่อยโซ่กันหน่อยตายแล้ว สิบเก้ามิถุนายนเจ้าพระทิพย์ นี่ตั้งตายมีตีตับไอ้กูกูว่าเดี๋ยวถ้าสมาที่เรา กูพอได้ก็ไม่ตันปีที่ตำแหน่งสอทอ เด็กชาวบ้านลักจาก ไอ้นี่ยอกยอกยอกหน้าใบแกเป็นกันเองกับลูกหลาน หน้าใบแกไอ้กาตากูมา ไล่ไล่เรื่อง โดยเฉพาะทุกปลอกนี้ครับ กูตื้อว่า เมียกูมัน ลำบากนักแล้ว แต่เน่แกมากี้ดากี้บนเน่ เมียมึงเออ แล้วมันด่ากูไม่ใช่ด่าธรรมดานั่นไอ้เจ๋งนั่น ด่าพันพลูลาวเมียมึงด่าไม่ธรรมดาด่า ตามหม้อตั้งเลย ด่าว่าเรื่องเจ้าเตียงเย็น แล้วก็ก้อนนอน ดื่มน้ำตามมากๆกันใส่ต้องดื่มน้ำตามมากๆก็แห้งแน่เด็ก แหลมด่ากูได้จริง แต่ว่าว่างนี้ยังจัวมันแกกูเล่นกันน่าใบอันเป็ดแกไอ้กาตากูมากาตาเลยกาตาปราบเมียกีดากีบุญ กาตานี้ก็เรียกว่ากาตาซ้ำโน <laughs> ก้มน่าใบอันเป็ด ก็เอาไปใจก็ได้พ้นสำหรับคนเมียกีดากีบุญ กาตาซ้ำโนนี้เออ โนเรกโนเน่ง เน่งเน่งนี่จะจำได้เลยอยู่เน่งเน่ง ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรทั้งสิ้นอยู่นิ่งๆถ้าเน่งแล้วไม่อย่างดาที่งานใจนอที่ต้อง นอไรนอนอน นอนอนอืมถ้าไม่หวงก็ไปนอน ถ้าเมียยังไม่หยุดด่าขึ้นไปด่าตึงเตนอนที่งานในใจนอที่จ้ามนอสุดตาย นอไรนอนวมอืม เน่งนอนนวมอยู่เกียเลยไม่ได้ วันนี้ไม่ได้แล้วเมียมึงได้ได้แล้วครบซ้ำนอแล้ว พอไม่ได้กูหันมาเล่น เล่นไว้ไปตุกชนิดอินูหนาวเมียกูเป็นเป้ ส้มทิพดำมีปกแดงทิพเต็มกาวเค ว่างนี้มาไหมไอ้ร้อยอ่ะก็จะระเอ้ยเก่ง แกงเออ เตี้ยวงานเป็ดกวนไม่ลานเกวังเย้ยก็ว่าร้อยนักหน้าไอ้แกงนี่ แต่บ้านกูจางกลางไอ้เต็งเออร้อยว่าแกงเหลาอะไรเหลาแกร้อยว่าแกงโกงโกงเลย มึงลองเล่ร้อยว่าแกง แล้วงานการเลยไม่ทำพุทธเล่นแต่ปลาย มึงกินแล่ เป็ดคำที่มาคำไปวัด พอล่วงไงจีน อาก็อีนู่นเอาเมียกูจำไม่ได้สักข้อเดียว สีนาก็จำไม่ได้สักข้อเดียวเออปลายงาที่ต้องตัวเมียกูจำได้ครบ แล้วก็ไปนู่นเอาเมียกูมันเรียกเจ้าปลอยเต็งเรียกเพื่อเมียมึงก็ไปเรียกลูกทุกกำ ลูกซิบลูกแงกลูกแมมลูกกิ้ง กับไปเลยลูกปกกับลูกอีอุบาท อีเปรตมองดองมั่งใจตายห้อง กับไปเลยลูกอีเปรตอีตายห้อง มันไม่เรียกครับ มันเรียกลูกแงกลูกแมมลูกกิ้ง แต่ว่าแรงกับแรงไอ้ถึงก็คือนี่เด็กมาเลยนั่งไล่คน เด็กคือปลาก้าวเราเติมที่ไรเป็นที่นั่นเติมแดงลงไปก็เป็นแดงเติมดำลงไปก็เป็นดำเติมเรื่องก็เป็นเรื่องเพราะฉะนั้นอบายมุขไม่สมควรเอามาพูดเวลาเราแสดงนั่งตะลุง แต่ว่ากูก็บอกพี่น้องชาวบ้านเป็ดได้รู้ว่าคนเล่นการพนันเราอย่าเมาว่าก็เป็นคนชั่ว คนเล่นการพนันเราอย่าคิดว่าก็เป็นคนไม่ดีทั้งเพ เพราะการพนันบางชนิดก็สอนให้คนได้รู้จักเคารพถึงกันและกัน การพนันในร้อยว่าแกสอนให้คนเคารพถึงกันและกัน <laughs> ปอกเด้งไงดิ ปอกเด้ง สอนเปลือสอนในโลเลยว่าผู้น้อยต้องเคารพผู้ใหญ่ ปั่นเปลือหกเต็มต้องเกียร์กว้างเจ็ดเต็ม เห็นไหมไม่ต้องเตี้ยงก็ เจ็ดเต็มต้องเคารพปอกแปด ปอกแปดก็ต้องเคารพปอกแปดสองเด้ง ปอกแปดสองเด้งก็ต้องเคารพปอกเก้าและปอกเก้าก็ต้องเคารพปอกเก้าสองเด้ง ปอกเก้าสองเด้งไม่ต้องเคารพเคยแหละเพราะว่าใหญ่ว่าเผื่อนยังต้องเคารพหนึ่งเก้าหนึ่งกันนั้น หนึ่งเก้าหนึ่งบ่รวมกันเลยบ่เต็มเดียวนี่นุ้ย ไปก็เราไปร้อยล่ะ <coughs> ถึงไม่ก็เราเวลามันมาอย่างไรเออ มึงต้องกินเอาวิ่งกันป้ายางห้วยเลย โอ้ตำรวจเออมัน บ้านหลังนี้บ้านใครอ่ะ พอเล่งตึงมาทันทีเลย ค่อยนึก นึกน้อยนี่กูยืนนึกนี่ยังนึกไม่ออกที่นี่ ว่ามาจากโรงพักไหน เช็คเบอร์กับ กองผิดกฎหมายปีอยู่แกจริง อย่าเดี๋ยวออกมาเองนะตายเลย บ้านหลังนี้บ้านใครอ่ะ ฉันถามว่าบ้านหลังนี้บ้านใคร บ้านกูนะแต่กูต้องบอกบ้านในเถงว่า ฮัลโหลตำรวจมาเลย ฉันถามว่าบ้านหลังนี้บ้านใคร บ้านเต้งครับผมมาธุระครับอะไรกันมันเปลี่ยน บ้านมันแต่เต้บอกว่าบ้านกูกูพึงก้อนไอ้เจ๊งโรตำรวจมาใจมาธุระครับ มารถอะไรอ่ะมารถเครื่องแต่ว่าล้อมทุไม่ได้ป้า ร้อยจริงภาษากลางไอ้หน่อยล้อทุไม่ได้ป้า แล้วหมดแต่รุ่นเปรตไว้ตั้งแต่นอกดน แกปั๊มน้ำมันแกกลางดนเว้นก็เกี้ยนตัวเต้าตั้มเกี้ยนว่าเรือรับปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ไม่ก็ไปปลาอะไรหน่อยรานปลาก็เห็นมันดังยี่สิบสี่ชั่วโมง พอได้หนังคราวแล้วเว้ย บ้านกูว่าหน้าที่ก็เจ็ดไอ้นี่อะไรนังยี่สิบสี่ชั่วโมง เหนื่อยกันเหนื่อยเหนื่อยกันเหนื่อย รุ่นรถมาปือพอเวลาบานจอง ไว้ได้กินข้าวกินไรมั่งเปล่า ตั้งลาดอย่างไม่มีได้เตกเหลือสักร้านเดียว ไม้ตังมีมั่งและตัง แล้วซอยแกไม่กินกินเพื่อตุกร้านเขียนไปแกหน้าร้านเขียนว่าเพื่อร้านอาหารตามสั่ง แล้วซอยไม่กินแล้วกินเพื่อเจ้าของร้านรู้อยู่ไหน กูว่าจะตามมึง อาหารตามสั่งไม่กว่ามามึงสั่งเลยก็ตามให้กินไอ้โบ ไม่ใช่ต้องแต่หยิกสั่งตามสั่งกูไม่รู้เองก็แค่ว่าอาหารอาหารตามสั่งกูต้องวัดต้องไปตามเลย อยู่บ้านนี่ทำอะไรอ่ะตัดยางครับ ทำอะไรนะตัดยาง ทำไมต้องเติมเอสก็ยางมันหลายต้นแหละครับว้า โอ้นี่โกนุยต่อแกส่วนยางบานั่นเพชร แต่ใส่ยางต้นเดียวอะไรนุ้ยตัดยาง ไม่ต้องเติมเอส แสดงว่ามีความรู้ด้านภาษาอังกฤษก็พอใช้ได้แหละครับคุณโปลิสว้า ไอ้หนุ่ยไม่เรียกตำรวจเลยที่ยังเรียกโปลิสเลย ถ้าอย่างนั้นฉันจะทดสอบภาษาอังกฤษเชิญเลยครับ ภาษาอังกฤษคำว่าสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ที่รักของฉัน My Dear ระเบิดเปลี่ยนเกียร์ ระเบิดนิวเคลียร์เออลืมแล้วกู ไอ้ลูกกูก็ไม่บอกพูดเห็นไหมเล่นเป็ดเดือนแล้วเลื่อนเบื่อมแล้ว อันถ้ามึงไม่ตักเห็นไหมคนหน้าโรงก็ใจรู้ มันก็ไม่รู้เพราะก็เล็บประจำนั่งลุงมึงแต่ปือ อ๋อระเบิดนี่นิวเคลียร์ครับ และถ้าขึ้นควรอ๋อต้องเปลี่ยนเกียร์ครับ สวยออกกันเก้เกียร์เดียวกันจะตื้อปัง มันก้อนจริงแล้วปีบ้ากู ก้อยปีบ้ามึง ผู้ช่วยมังอนุปัก ตกดองต้อยขึ้นกวนกันหน้าโรงเรียนนั่นเป็ดนั่นเนี่ย กับรถเครื่องอาจี้กันรายนั่งกันเกียร์จี้ตื้อตื้อตื้อ เด็กนักเรียนวะ ตามังเพี้ยนเกียร์แล้วแล้วตาขึ้นกวนแล้วอัน มึงโรไม้ผู้ช่วยมังอนุปักบอกเด็กว่าพลือบอกว่าเดี๋ยวมีทางก่อนจะเปลี่ยนมา ปั่นพลูแล้วต้องใจ หน้าหวายที่ไอ้เปลี่ยนนั่นเดินมึง แต่จริงเปลี่ยนเป็นเกียร์จ้องกับขึ้นก้อนรถ ภาษาอังกฤษคำว่าน้ำมันเครื่องเวนลอย น้ำยาสระผมรีจอย ขนมหวานบัวลอย เป็นขนอยู่ที่วางขาขนหม้อยว้า ไอ้หนุ่ยออกเสียงจัดว่าร่างเหลานะคนม้อย ภาษาอังกฤษคำว่าขึ้นต้นมะพร้าวเดือปรับ ลงมาจากต้นมะพร้าวเดรูส ถ้าขนตกรูดลงมานั่งรูดเลย สอยลื่นและเด้งเออจริง ภาษาอังกฤษคำว่าเด็กผู้หญิงเดอะเกิน ที่กลับรถอยู่เดิน ถ้าไม่มีรถเดินอ๋อ จริงไงไม่รถเดิน อยู่บ้านในนอกจากกรีดยางแล้วอาชีพทำอะไร อ๋ออาชีพเหรอครับไม่ได้ทำอะไรแล้วครับเพราะว่าแกตายแล้ว ปั่นพลูลาวไอ้หนุ่ยนี่ ก็ถ้าว่าอาชีพมึงทำอะไรแล้วทำอะไรถึงก็ตายโหงไงแล้ว น้องพอกูเจ้าคนนี่ ชีพกับจ้า ถ้าเชื่อนเนี่ยไปโต๊ะเจ้าบ้านเราธรรมดากูเล่นเชื่อน ถึงกูลบไปจ้าพน เดี๋ยวว่าเจ้ากูมาปราดมันหมกนี้ ทีนี้ เชื่อนกับเออไปเอาเชื่อนจนได้ มันกี่แล ชีพกับรถจนเราไกวกว่าตายเลยปีไม่ปีแล้ว คนตายแล้วทำได้ได้ละเต็ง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  ก็ถ้าว่าอาชีพมึงกันทำไมร้อยว่านั่นแล้วตายแล้วทำไรเล่าอ๋อไอ้นุ้ยนี่ อาชีพทำไมถึงกิจการงานบ้านมึงทำไมร้อยไม่จะนองแต่พอมึงเอา กูก็ก้าวเก็บปิดเลย ฉันถามว่าที่บ้านนอกจากกรีดยางแล้วอาชีพทำอะไร อ๋อทำนาครับเออก็บอกไปแล้วว่าทำนา ที่บ้านมีนาได้เหรอมีนาครับแต่ว่าตอนนี้ธันวาแล้ว คุณตำรวจไม่ต้อง เสียใจหรอก นี่ก็ไม่กี่วันก็มกรากุมภาแล้วนั่นนะมีนามาเลย ก็ตั้งว่าแกบ้านมึงกันมีนาไหมก็มีนาเนี่ย ใช่ปอจุราชมีนาเมืองโคนบ้านกูมันเมษาขึ้นมา งั้นมีนาพร้อมกันแล้วแต่มีนาแกก็ตั้งไม่ถึงว่า ทำนาไหมไม่ใช่มีนาเมษาพฤษภามิถุนานู้เอาโหก็แกผิด ฉันถามว่าที่บ้านทำนาหรือเปล่าทำครับ เป็นยังไงบ้างผลผลิตการทำนาปีนี้มันก็เป็นรวงเหมือนกับปีที่แล้วครับโอ้ แม้นและข้าวมันก็เป็นรวง ที่เป็นลายเหมือนปาล์มพลูเล่าแต่ก็ตามมึงกันว่าได้มากหรือได้น้อยข้าวมึงปีนี้ ฉันถามว่าได้มากหรือได้น้อย มันได้ไม่มากเท่าที่ควรครับ เป็นยังไงถึงได้มากไม่เท่าที่ควรคือที่ควรน้ำมันท่วมไม่ถึงครับ ข้าวเลยได้เยอะแต่ว่าที่ลุ่มและฝนตกน้ำท่วมข้าวเลยสวรรคตหมดเลย เออจีเล่งกันเล่งไม่เป็น สวรรค์กดก็ไว้ใจสำหรับเจ้าสำหรับนายแล้วก้าวมึงเจ้าไอ้หนุ่ยแกวัดสวรรค์กดแล้วกูไม่ใจเล่าหนุ่ยแกปลูกเนี่ยไว้กิน กูไม่ใจคนสุรินทร์มึงไม่ใจเหล่า เดี๋ยวมัว อ๋อขอบคุณหมากับจอดต่อวัง เอินที่เฮม อาทิตย์ว่าพี่ยังไม่มีเมีย แต่ไม่มีเมียก็เมียนั้นกันนะเนี่ยอะไรไอ้คนใจก็ต้องการนั้น อะไรไอ้นั่นแหละ แล้วมีเรือแล้วมึงเล่นน้ำรักคุณก็จะเอิมที่เอ็ม ที่เอ็มกับเซมหายยืด ไม่ต้องไปหากันเลยนำสกุลนั้นนะใจ ขอบคุณหมากับปีวัง ก็อาจารย์สมหวังในสิ่งที่ท่านตั้งใจ ในนั้นก็ท่านนายโลโกมาแล้วพอดีโลโกมีทิพย์สามคนกับท่านนายมาทิพย์กวดกับนะ อย่างกาดอยู่สามกวดกูเตี้ยจะไล่เองเอาไปจ้ะ อย่างเปลี่ยนไปเลยนั่งเหยียดแม่นี่เอาไม้ให้ต้องให้ครบ เออมาเม็ดที่โลกูกูปอพัวเล่นดนตรีกับเมียมตามกันมาเลย นี่ดีจะปราบจะตู้กับงานบ้านนู้นอย่าไม่เก่งป้าพง มาเกินโลกูเราอันนี้เล่งบายโยน้องๆอย่าน้อยใจหรอกนะเออต้องตามแล้วนักดนตรีสมัยนี้ เออนายนั่งไม่ต้องจะตามหรอกนายนั่งเล่นในจากกายรถแล้วทำใจเลย อ่านมาเกิน เออ เพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณมาก ขอบใจมากนะที่ข้อมูลเจ้าหน้าที่ตำรวจฉันไปแล้วโอ้ว่างกูไปแล้วตำรวจไปแล้วเอาเต็งเราก็ยาจ้าเนี่ยนี่ก็ เจอว่าคนร้ายไม่ได้แล้วก็ก้าวเข้าไว้ใจเด็ดจัก